ยนวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการผสมสีค่ะ การผสมสีนะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่การนำแม่สีทั้ง3สีนะคะ มาผสมกันซึ่งได้แก่สีน้ำเงิน สีแดงและก็สีเหลืองค่ะ ซึ่งก็จะออกมาในสีที่หลายรูปแบบมากค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้านำสีที่ได้ผสมมานั้นนะคะเอามาผสมกับสีขาวหรือสีดำก็จะออกมาเป็นสีใหม่ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ โดยสีนะคะถูกแบ่งออกเป็น3ขั้น สีขั้นที่1นะก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองก็คือแม่สีนั่นเองค่ะ สีขั้นที่2จะได้จากสีขั้นที่1ที่ผสมกัน ได้แก่สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเขียว สีขั้นที่3นะคะก็คือสีขั้นที่1ผสมกับสีขั้นที่2ก็จะออกมาเป็นสีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีส้มแดง สีส้มเหลือง แล้วก็สี เขียวเหลือง แล้วก็สีเขียวเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ครูจะให้ทำในวันนี้นะคะคือ กิจกรรมการผสมสี ครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่ม โดยครูนะคะก็จะแจกใบงานแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการผสมสีให้แต่ละกลุ่มค่ะ โดยแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องผสมสีให้ได้ ตามที่ครูกำหนดค่ะ กลุ่มที่1นะคะต้องผสมสีม่วง ม่วงแดง แล้วก็ม่วงน้ำเงิน กลุ่มที่2นะคะต้องผสมสีเขียว เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน กลุ่มที่3นะคะต้องผสมสีส้ม ส้มเหลือง แล้วก็ส้มแดงค่ะ จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าครูจะให้นักเรียนนะคะผสมสีขั้นที่2กับขั้นที่3เพราะว่าครูนะคะจะให้สีขั้นที่1ให้กับนักเรียนไปเพื่อให้นักเรียนผสมสีขั้นที่2และสีขั้นที่3นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนนะคะผสมสีกันเสร็จแล้วนักเรียนระบายลงในใบงานใบนี้ได้เลยค่ะ ตามช่องที่นักเรียนได้เห็นด้านในสุดนะคะจะเป็นสีของแม่สี สีค่ะ สีไหนระบายช่องไหน เด็กๆดูนะคะว่ามันจะเป็นเหมือนแท่งออกไป นักเรียนต้องระบายตามช่องด้วยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เป็นสีเงิน นักเรียนต้องระบายตรงนี้สีเงิน ตรงนี้เป็นสีเหลือง นักเรียนต้องระบายตรงนี้เป็นสีเหลือง ตรงนี้เป็นสีแดง นักเรียนต้องระบายตรงนี้เป็นสีแดงค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการที่นักเรียนนะคะ ได้ระบายสีขั้นที่2ออกมา สีขั้นที่2ได้สีอะไร นักเรียนก็ระบายตามนั้นได้เลยค่ะ แล้วเมื่อได้ออกมาแล้วนะคะ นักเรียนก็มาระบายในช่องนี้ค่ะ และสีขั้นที่3นะคะ ก็จะมาจากสีขั้นที่2และขั้นที่1ผสมกันใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาใส่ในสีตรงกลางของระหว่างสีขั้นที่1และสีขั้นที่2ได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะครูจะให้นักเรียนคะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนว่าแต่ละสีที่นักเรียนได้ผสมนั้น มาจากสีอะไรบ้างผสมกัน และเมื่อนักเรียนนะคะระบายสีในส่วนนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนนะคะสังเกตว่ามีแถบตรงนี้ด้วยจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของวรรณสี วรรณสีนะคะจะถูกแบ่งเป็น2วรรณสีคือวรรณสีอุ่นและวรรณสีเย็น วรรณสีอุ่น เมื่อมองไปแล้วจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ดูร้อนแรง ดูให้พลัง ส่วนวรรณสีเย็นจะให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นกับเราค่ะ ซึ่งใน วรรณสีนะคะจะถูกแบ่งออกเป็นให้นักเรียนสังเกตง่ายๆค่ะ ครึ่งหนึ่งจะเป็นวรรณสีอุ่น และครึ่งหนึ่งจะเป็นวรรณสีเย็น จะถูกแบ่งออกเป็นฝั่งละ6สีนั่นเองค่ะ จากการผสมสีที่ครูให้นักเรียนได้ผสมสีนะคะก็คือสีขั้นที่ 1 ประกอบด้วยสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองก็คือแม่สีของเราใช่ไหมคะส่วนสีขั้นที่ 2 ก็คือสีม่วง สีส้ม สีเขียว สีม่วงมาจากสีแดงผสมสีน้ำเงินจะได้สีม่วง สีส้มจะมาจากสีแดงผสมสีเหลืองจะได้สีส้ม สีเขียวจะได้จากสีน้ำเงินผสมสีเหลืองจะได้สีเขียวนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะต้องผสมในอัตราส่วน1ต่อ1ค่ะ สีขั้นที่3นะคะก็คือเป็นสีที่ได้จากการผสมกันของสีขั้นที่ 1 และสีขั้นที่ 2 โดยจะมีสีม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน ส้มแดง และก็ส้มเหลืองค่ะ โดยสีม่วงแดงนะคะมาจากสีแดงผสมสีม่วง สีม่วงน้ำเงินมาจากสีน้ำเงินผสมสีม่วง สีเขียวเหลืองมาจากสีเหลืองผสมสีเขียว สีเขียวน้ำเงินมาจากสีน้ำเงินผสมสีเขียว แล้วก็สีส้มแดงมาจากแดงผสมกับสีส้ม สีส้มเหลืองมาจากสีเหลืองผสมกับสีส้มค่ะ ในส่วนของวรรณะสีใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งเป็นวรรณะสีอุ่นกับวรรณะสีเย็น วรรณะสีอุ่นนะคะ ในขั้นสีขั้นที่ 1 ก็จะมีตั้งแต่สีแดง สีเหลือง สีขั้นที่ 2 ก็จะมีสีส้ม สีขั้นที่ 3 ก็จะเป็นสีม่วงแดง ส้มแดง แล้วก็ส้มเหลืองค่ะ รวมกันได้แล้ว 6 สีค่ะ ในส่วนของวรรณะสีเย็นในสีขั้นที่ 1 ก็จะมีสีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีขั้นที่ 3 ก็จะเป็นสีม่วงน้ำเงิน เขียวเหลือง แล้วก็เขียวน้ำเงินค่ะ รวมกันเป็น 6 สีเหมือนกันค่ะ วันนี้ครูไม้ก็ขอจบการสอนเรื่องการผสมสีไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอสาธิตการผสมสีได้ท้ายคลิปนี้เลยค่ะ
กิจกรรมการผสมสี ในขั้นแรกนะคะ เราต้องแจกอุปกรณ์ได้แก่ถาดพู่กันสี แล้วก็น้ำให้กับนักเรียนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องแจกใบงานให้กับนักเรียนด้วยค่ะ และเนื่องจากที่เรานะคะ ได้แบ่งกลุ่มนักเรียนให้เป็น3กลุ่ม ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมฉลากให้นักเรียนด้วยค่ะ ในกลุ่มแรกนะคะ จะได้เป็นฉลากสีอะไรมาดูกันเลยกลุ่มแรกนะคะ ได้เป็นสีเขียว สีเขียวน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวเหลืองนั่นเองค่ะ โดยคุณครูนะคะ จะให้คำแนะนำกับนักเรียนค่ะว่าให้ระบายสีจากแม่สีที่อยู่ในสามเหลี่ยมก่อนค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำค่ะว่าสีที่อยู่ใกล้กันสามารถผสมกันได้ น้ำเงินอยู่ใกล้สีเหลืองจะผสมกันได้เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะคือการให้นักเรียนได้ลองผสมสีกันเองค่ะว่าควรผสมสีกันยังไงนั่นเองค่ะซึ่งจากตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าสีเขียวเหลืองก็มาจากสีเขียวที่ผสมกันได้ตรงกลาง บวกกับสีที่เป็นแม่สีอย่างสีเหลืองก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองนั่นเองค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นสีส้ม ส้มแดง แล้วก็ส้มเหลืองนั่นเองค่ะ เดิมเลยค่ะ เราจะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองผสมสีกันเองนะคะครูควรให้คำแนะนำว่าควรผสมกันในอัตราส่วน1 ต่อ 1ค่ะ กลุ่มที่3จะได้เป็นสี ม่วง ม่วงแดง แล้วก็ม่วงน้ำเงินนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้ระบายสีกันครบทุกกลุ่มแล้วก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนว่าสีที่นักเรียนได้ลงมือผสมสีนั้นเกิดจากการผสมสีอะไรกับสีอะไรค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ออกมานำเสนอกันครบทุกกลุ่มแล้วก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้แบ่งปันสีที่ได้ร่วมกันค่ะ และส่วนถัดมานะคะ ก็คือในส่วนของวรรณสีก็จะมีสีวรรณอุ่นกับสีวรรณเย็นค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองสังเกตว่า ฝั่งไหนคือสีวรรณอุ่น และฝั่งไหนคือสีวรรณเย็น ซึ่ง ถ้านักเรียนนะคะ ได้ลองจับทางหรือจับทางได้แล้ว ก็จะสามารถสังเกตเห็นได้เลยค่ะ เพราะว่า สีวรรณอุ่นกับสีวรรณเย็นนะคะ ถูกแบ่งกันอย่างชัดเจนของทั้งสองฝั่งค่ะ